สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ตำเหลากุ้งสะดุ้งนะครับ ตำเหลากุ้งสะดุ้งเบิ่ง เอาแบบบ่แม่นว่าสดนะครับ แล้วก็บ่แม่นว่าสุก สะดุ้งจักหน่อย เอาไปลวกจักหน่อยนั่นล่ะ เอา <laughs> มา ผักกับผักแกล้มกับผักกรอบ บ่ได้กินโดนเติบเลยเด้ ผักกรอบๆ นี่นะครับ กับบักถั่ว บรรยากาศข้างหลังครับ บ่แม่นทุ่งนา เป็นทุ่งหญ้าครับพี่น้อง กำลังเขียวงามนะครับ โอ้ บักกะถิน ได้บักกะถินมานำ ช่วงนี้กำลังพี่น้อง มา มา บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง มันสิมืดสิค่ำก่อน เอา ใส่เบิ่งก่อน บ่ได้เอาหางออก <laughs> ต้นไม้ทางหลังบ่ติงพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ลม <laughs> เห็นว่าบ่แดง เห็นว่าบ่แดงเผ็ดเด้พี่น้อง มันเป็นบักพริกเฮิม พริกเฮิม พริกเขียว แบบสะดุ้งแบบเขียวกับ แบบสะดุ้งแบบลวก ก็แซ่บอีกแบบครับ น้ำลงพื้น บรรยากาศในมื้อแลงส่ำเนี่ยพี่น้อง กำลังพอดี กระถินกระเทินตัวนี้ วันเอากระถินอ่อน มืดค่ำค่อย วับวับเข้าคราวเดียว พออยากเอาใบตองออกอยู่พี่น้องพี่ น้ำมันลอยอ่องล่องอยู่ลุ่มพี่ ไว้ซดคักๆ เอียงซดก่อน เอียงมานี่ หัว <coughs> ป๊าด เบิ่ง เบิ่ง เอียงครับพี่น้อง โต๊ะ เดี๋ยวจัดการโต๊ะใหม่พี่น้อง มันเก่า <laughs> กินแบบสุกก็แซ่บอีกแบบพี่น้อง แต่ซดเอาอยู่ลุ่ม แซ่บแล้วบาดนี้ มันบ่อุดตัวพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันน้ำจังเล่งอยู่ลุ่มพี้เด้ คันบ่ฮองใบตองมา เวลาซดผัดเคร่ง ดิบก็กินแล้ว จ้ำจิ้มก็กินแล้ว อันแช่น้ำปลาก็กินแล้ว ตำก็กินแล้วแบบดิบ ลองเบิ่งแบบเพิ่ม <laughs> เข้าตาวับโลด แซ่บยันคำสุดท้ายเลย นัว เบิ่ง น้ำนัวมันอยู่พี้พี่น้อง ลงลอดพื้นเบิด อย่าว่าบ่เผ็ดพี่น้อง บัดเซากินแล้วบัด บาบๆเลยเด้ <laughs> เบิ่ง เหงื่อออกหน้าดำหน้าแดงเลย เรียบร้อย โอ้ หลายโตเติบพี่น้อง ว่าแม่นอันเฮ็ดมาน้อยเดียว <laughs> ใส่อันถาด อันนี้ถาดไม้ ถาดซื้อมาใหม่ ว่าแม่นน้อยเดียวครับพี่น้อง โอ้ย บัดมาเทลงก็คือจั่งเอาเหยาะเนาะ บาดกินที่บาดนี่ <laughs> หลายโตเติบพี่น้อง เอ้า บรรยากาศในมื้อแลงนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ อาจสิแจ้งแน่มืดนำ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศยามค่ำเนาะพี่น้อง ทางหลังก็แนมเห็นอยู่แสงตะเว็นพู้น มันตอกไอ้ปลายไม้ คือมันต้องกับปลายไม้นะครับ ตะเว็นตกอยู่ทางหน้าบ่าวท้าวนะครับ หันหน้าบังต้นไม้ไว้นะครับ บรรยากาศส่ำนี่แหละพี่น้อง มันกำลังพอดีเนาะ เขาเอิ้นว่าพลบค่ำ พลบค่ำ ตะเว็นกำลังสิตกดิน ขี้ตะเว็นแดงนะครับ ทางพุ้นก็ส่องปลายไม้ ปะ บรรยากาศแต่กี้ คันว่ายามไฮ่ยามนากอข้าวเขียวก็ใส่เบ็ดแล้วพี่น้องยามนี้นะครับ ไปหาใส่เบ็ดกบหนึ่ง ใส่เบ็ดปลาหนึ่ง คุมื้อนี้บ่มีครับ เพราะว่า กบปลาบ่ลึงบ่แก่นนา เพราะว่าเฮาใช้หลายๆ อย่าง นำไฮ่นำนา สารเคมีหลายๆ อย่างนะครับ เฮ็ดให้มันบ่ลึงบ่แก่น มันบ่คือแต่กี้นะครับ เอา พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ พี่น้องที่เบิ่งบ่าวท้าวนะครับ ที่ไลค์ที่แชร์เนาะ ไปเห็นเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ เป็นภาษามะยองมะแยง เอา ภาษาจีนซะเนาะ <laughs> บ่แม่นช่องบ่าวท้าวเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นเพิ่นก๊อปไปนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอื่นๆ นะครับ ในติ๊กต็อกคือกัน บ่าวท้าวบ่ได้ลงเป็น โอ้ย โดนครับพี่น้อง ติ๊กต็อกที่บ่าวท้าวเคยเฮ็ดไว้ก็สามสี่คลิป แล้วก็มีไลฟ์สดอยู่สองเทื่อนะครับ มันบ่มีเวลาที่เข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง บ่าวท้าวก็เลย เอา ขออนุญาตพี่น้องว่าสองช่องทางที่ติดตามบ่าวท้าวอีหลี ก็คือทางช่องยูทูบกับเฟซบุ๊กแฟนเพจบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ แล้วก็มี เขาเอิ้นว่าเอาคลิปวิดีโอไปลงในเพจซื้อขายโน่นนี่นั่นนะครับ หรือว่าขอบริจาคโน่นนี่นั่น บ่าวท้าวบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอย่าไปหลงเชื่อนะครับ เห็นรูป เห็นโปรไฟล์ เห็นหยัง คือเขาเอาไปแอบอ้าง เดี๋ยวบ่าวท้าวก็สิไปดำเนินการอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็เสียหายเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องบางเรื่องนะครับ บางคนนะครับ เฮ็ดอาจก็สิเฮ็ดบ่ได้คิดนะครับ บ่ได้คิด ถามว่าเรารู้เท่าถึงการบ่ บางเทื่อรู้ครับ แต่ว่ารู้แต่ข้อยสิเฮ็ด <laughs> เนาะ ก็มีครับแบบนี้ ก็พี่น้องนะครับ ที่แฟนคลับบ่าวท้าวนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ระมัดระวังนะพี่น้อง อย่าไปหลงเชื่อเด้อพี่น้องเนาะ บางเทื่อบางทีนะครับ บางเทื่อบางทีนะครับ เผลอ เพิ่นสิว่า โอ้ บ่าวท้าวจั่งซั้นจั่งซี้ บ่มีครับ บ่าวท้าวบ่เคยไปขอไปจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ บ่าวท้าวก็เฮ็ดของบ่าวท้าวนี่ล่ะ เอาแนวกินมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สร้างความม่วนความซื่นทางด้านการกิน อาจสิเป็นเมนูที่พี่น้องมักหรือบ่มัก บ่าวท้าวก็กินเรื่อยๆ นะครับ สลับสับเปลี่ยนวนไปเวียนมาอยู่นี่ล่ะนะครับ ก็มานั่งเว้าผู้เดียวอยู่หน้ากล้อง ก็ถือว่าเว้ากับพี่กับน้อง เพราะว่าตอนพี่น้องเบิ่งเนาะ บ่าวท้าวก็ได้อยู่ต่อหน้าพี่หน้าน้อง แต่ว่าตอนบ่าวท้าวกินนี่ก็อยู่ต่อหน้ากล้องนะครับ ก็ถือว่าสร้างสีสันนะครับ สร้างความบันเทิงทางด้านการกินอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องบางท่านนะครับ มีรอยยิ้ม เฮ็ดให้พี่ให้น้องบางท่าน บางเทื่อคนมักก็มี คนซังก็มีล่ะนะครับ ก็มีหลายๆ รูปแบบนำนะครับเนาะ ก็เอา ฝากพี่น้องนะครับ คลิปนี้บรรยากาศในมื้อแลง ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งโดนๆ พี่น้องว่าใบไม้บ่ติง ภาพคือเป็นลอยๆ และก็เบิ่งข้างหลังมันเป็นลอยๆ เพิ่นว่า มันเป็นจั่งซี้ครับ มันเป็นหน้าชัดหลังเบลอครับพี่น้อง <laughs> หน้าชัดหลังเบลอ เนี่ยเบิ่งมันก็เลยเป็นลอยๆ เบิ่งบ่าวท้าวสิเอาหญ้ามาให้เบิ่ง นี่พี่น้อง หญ้าของแท้เลยครับ สถานที่จริง เนี่ย บ่าวท้าวบ่เคยเฮ็ดอิหยังก็เขาว่าซีจอก CG บ่เคยครับ บ่าวท้าวมีแต่ถ่ายจากหม่องจริง สถานที่จริงเลยนะครับ เพียงแต่ว่าพี่น้องแนมเบิ่งบางมื้อ อ้าว ใบไม้คือบ่ติง หญ้าคือบ่ติง แม่นแล้วมันบ่ลมพี่น้อง <laughs> มันสิติงจั่งใดเนาะ เอาเฮ็ดอันนี้ล่ะ เอาสถานที่จริง เอาบรรยากาศจริงมาให้พี่น้องได้รับชมได้เบิ่งเนาะ ต่างคึดฮอดบ้าน อ้าว ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ